สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เรานำมาฝากกันจะเป็นปากกาแบรนด์ Parker นะคะก็ Parker รุ่น Jotter Standard นะคะสำหรับตัวโมเดลนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันหลากหลายสีในคลิปนี้นะคะ เลือกมานะคะ เป็นตัวอย่างผลงานองค์กร ก็เป็นในส่วนของที่เป็น body สีดำนะคะ Jotter Standard รุ่นนี้นะคะจุดของเขานะคะก็คือว่าน้ำหนักเบาทรงเรียวกระทัดรัดนะคะ Made in France นะคะสำหรับตัวแบรนด์ Parker ตรงนี้ก็จะมีตีตาเป็นตัว ชื่อแบรนด์นะคะ แล้วก็signature ของตัว Parker เนี่ยก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรที่คลิปหนีบแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้การใช้งานก็คือเป็นการด้ามกดนะคะ ใช้งานง่ายๆ เป็นแบบลูกลื่น ตัว Standard ตัวนี้นะคะ body ที่เป็นสีสี ถ้าเกิดเราดูในคลิปสีก่อนหน้านี้นะคะ จะมีอยู่ประมาณ 10 กว่าสี ก็จะมีแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นแดงฟ้าน้ำเงินเหลืองเขียวนะคะตัวนี้จะเป็น body สีดำลักษณะประมาณนี้ น้ำหนักของเขานะคะก็ ถือว่าเป็นตัวรุ่นที่ น้ำหนักไม่สูงไม่มากนะคะ ตัวนี้น้ำหนักเบาๆ Parker เขาจะมาพร้อมกับหมึกเลยนะคะ พร้อมใช้งาน ตัวนี้น้ำหนักอยู่แค่ประมาณ 11.3 กรัมนะคะ ก็ถือว่าน้ำหนักค่อนข้างเบา ก็คือเป็นแบบในส่วนของตัวนี้เป็นพลาสติก ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแพ็กเกจของเขานะคะ ก็มาสวยหรู ดูดีมีสไตล์นะคะ แบบฉบับของ Parker แบบนี้เลย ก็ได้เป็นตัวกล่องแบบนี้ไปใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานองค์กรนะคะ ทางองค์กรก็เลือกที่จะใช้ เลเซอร์นะคะ เป็นเหมือนกันหมดแบบนี้ เวลาที่เราเลเซอร์ออกมาก็จะได้สีลักษณะ เป็นสีออกเข้มหรือว่าเราจะปรับเป็นสีอ่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราจะทำเป็นสีออกโทนนี้นะคะ เวลาเลเซอร์เพื่อที่จะให้อ่านตัวหนังสือชัดนะคะ เพราะว่าอย่างตัวรุ่นนี้เราจะทำได้เฉพาะในส่วนของที่เป็นสแตนเลส ตัวพลาสติกนี้เราก็จะทำชื่อไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวน้ำหมึกนะคะ เวลาใช้เราก็เปิดหมึกออกมาอย่างนี้สำหรับการเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นตัวหมึกสีดำนะคะ ก็จะมาด้านในเป็นตัว Parker เขียนว่า Ballpoint Pen Refill ขนาดจะมาเป็น M นะคะ ไซส์ M ก็ขนาด Medium Size ก็จะประมาณนี้ สำหรับใครที่ ต้องการนะคะเป็นของขวัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญองค์กรหรือว่าของขวัญส่วนบุคคลนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นตัวเลือกแรกๆนะคะของทางส่วนใหญ่นะคะ ที่จะใช้เป็น Parker เพราะว่าราคาเป็นตัวราคาเริ่มต้น แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายสีที่สำคัญนะคะ ก็มีแพ็กเกจที่ดูดีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวอย่างขององค์กรนะคะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครต้องการข้อมูลด้านใดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามแอดมินได้ทุกช่องทางสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ